สวัสดีครับ วันนี้มาดูไก่เขียวพาลีพญาพิชัยนะครับ ว่าอุตรดิตถ์นะครับ เขียว ลักษณะยังไงเนี่ยครับพอดีตัวนี้ ลูกเพาะนะครับ ตัวเมีย อันนี้เพศเมียนะครับ เพศเมียก็มาดูว่าแยกยังไง สามตัวเนี้ยพอดีไม่เหมือนกันทั้งสามตัวเลยนะครับ แต่เป็นแม่ลูกกันแหละเดี๋ยวมาดูกันครับดูครับ นะครับ สังเกตนะครับตัวซ้ายมือเนี่ยครับที่เป็นตัวแม่นะครับ หน้าแดงนะครับ หน้าแดง หน้าแดงตาอมดำนะครับ ขนเขียวนะครับ แข้งขาเล็บดำ ส่วนตัวนี้ตัวหน้าสุดเนี่ยนะครับ หน้าดำนะครับ ก็ถ้าเป็น เขียวพาลีอุตรดิตถ์ก็น่าจะยังไม่เข้านะครับ แต่ ผมมองว่าในบรรดาสามตัวเนี้ยไอตัวดำเนี่ยครับสวยที่สุดนะครับ ทรงเซิงการยืนไหลยกอกตั้งเหมือนตัวผู้เลยครับ เห็นไหมครับ น้ำขนเขียว หน้าตาเล็บดำมีหงอน แข้งขาดำสวยไอตัวหลังนั่นนะครับตัวหลังเป็นลูกเหมือนกันนะครับ ลูกเหมือนกันก็ ยังไม่เข้าเขียวพาลีอุตรดิตถ์นะครับ โดยส่วนตัวนะครับ โดยส่วนตัวใครที่ถามมาว่าเขียวพาลีเขียวหางดำ ยังไงครับ ก็ส่วนตัวก็ประมาณนี้ครับ